อ่ะไปครับ เดี๋ยวนี้มาช่วยลูกพี่ปั่นนานะครับ เหลือบิ่งนึงประมาณสักสองไร่นี่แหละเดี๋ยวให้เอ็กซ์ลองขับครับโอ้โห เอ็กซ์มึงจะอ่านรถไปไหนเนี่ย ดูครับ อยู่โน่นเอ๊ลงมาเด้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวครับ อันนี้เอ็กซ์ลองขับนะครับเอ็กซ์ดัมซิ่ง นี่ครับอันนี้มาช่วยลูกพี่ปั่นครับ ไอ้ ก็เป็น แอล สี่สิบห้า ตัวนี้ อ่าตัวนี้น่าจะ ประกอบในญี่ปุ่น ของญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ ก็เป็นตัวหน้าตัดนะครับ แอล สี่สิบห้า หน้าตัด โอ้ ก็นานแล้วครับคันนี้สิบกว่าปีแล้วนะครับผมสิบกว่าปีแล้วเรียกว่าตู้ใช้ทนมาก ครับรุ่นนี้ใช้ทนมากใครมี แอล สี่สิบห้า เนี่ยบอกเลยว่าทนจริงๆนะครับ อ่าลอตเตอรี่ก็เป็นของ ซี เอ็ม ที นะครับ ซี เอ็ม ที อันนี้ แม่เบาเบา เอ็กซ์ บอกเบา เอ็กซ์ แล้วมันครึ่งไปปั่นนะ เอ็กซ์ แหมมึงปั่นนาคอนเทนต์อีกแล้ว อ่ะ ให้มันลองขับครับมันลุยเลยครับเอ็ก เอ็กซ์ข้างหน้าหลุมเออเลี้ยวเลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อน ก็ไม่ได้ใส่พายมานะครับมีพายแต่ผมไม่ใส่ครับ ไปเลย ก็ตัวนี้ใส่เทอร์โบของช่างพงนะครับคันนี้ใส่ของช่างพงมานะครับ ชุดที่ผมใส่มาก็หมื่นสามนะครับส่วนท่อกรองอากาศเนี่ยผมก็ใส่จากช่างพงมานะครับ นี่ครับโอ้คุณปู่เจ้าพลังครับวันนี้ บอกเลยครับว่าทนจริงคันนี้ ถ้าใครเคยใช้นี่บอกเลยนะแบบ จะรู้เลยครับว่าเขาทนจริงๆนะสี่ห้ารุ่นเนี้ยนะ ครับเปิดมาช่วยเขาปั่นหน่อยเพราะว่าอ่ารถกลัวเขากลัวติดนะครับช่วยช่วยลูกพี่ปั่นนะครับ ไม่ใช่เอ็กซ์น้ำซิ่งแล้วนะอันนี้เป็น ที่เด็ดเมืองไทยครับเปลี่ยนเพจแล้ว เพจเก่านี่อ่าบินครับบิน พวกแฮกเพจแล้วครับ ถ้าใครจะกดติดตามก็กดไปอ่าเพจ อ่าพิมพ์ไปว่าที่เด็ดเมืองไทยนะครับเพจเพจน้องมันนะครับ เอ้ยเอ้ยดูหน้าตามจริงจังมากเลยเนี่ย เออ ดูหน้าตามเลยมันจริงจังมากเลยอ่ะ ฮะ รอบเท่าไหร่นะ ปั่นเครื่องรอบเครื่องเท่าไหร่ พันแปดหนักไหม <laughs> สบายเอาไป เอ้ยถูกใจ ถูกใจอีกแล้ว นี่ครับ เออ ของผมนี่ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับตัว เอส พี ดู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  ดูอ่านเข้าไป อ่านเข้าไป อ่านเข้าไป เอาเอา เอา ก็จับมือกันไว้แล้วครับบอกว่าถ้าทำติดช่วยเอาขึ้นด้วย เฮ้ยเดี๋ยวครับ มาครับเดี๋ยวดูสีมือเอ็กหน่อย มันจะหล่นหัวมุมทางด้านหลังผมนี่นะครับ แต่ก็ดูแล้วทรงไม่น่าจะติด น่าจะไปได้ครับ เหรอ เฮ้ยปลาโอ้โหมีปลาด้วย โอเคผ่านครับ แหมบรรยากาศดีจริงๆบรรยากาศบ้านนอกครับ เก็บมุมโชว์เลยเก็บมุมโชว์เลย เก็บมุมโชว์เลยนะ
สายเก็บผมไม่รู้ว่าไอ้โก้เก็บผมไม่รู้ว่า
อย่าอย่าข้อเก็บมุมโอ้โห เคยเห็นเคยเห็นพี่ตาเก็บมุมทีม
อ้าวเดี๋ยวได้คอนเทนต์ไม่ได้นะ
คอนเทนต์
คนดูเยอะจะตาย
อ่ะโอเคครับเรียบร้อยครับ